ครับ
ดีค่ะ
วันนี้พาแฟนมารักษาเนาะ
ค่ะ
แล้วของตัวเราอ่ะ
ของ ตัวเองข้างหลังข้างหลังปวดหลัง
ปวดหลัง
คือมันมันไม่ปวดมันตึงอะค่ะคุณหมอึมันตึงแล้วก็หนักหนักอืม
ต งๆโอเค แต่เออแต่แต่ถามก่อนว่าเรามารักษาครั้งล่าสุดอะธันวาปีก็หกหก
อืม
สองปีอะ
สองปีอืม
ทีเนี้ยไอ อยู่ได้เหรออยู่ได้อยู่ได้ก่อนหน้าก่อนหน้าปวดเยอะใช่ไหม
อืม ก็ มันไม่ค่อยปวดแต่มันหนัก
เออ
มันหนักเพราะว่าเราทำมันก็เบาขึ้น
เออ เออเออเออ
แต่อะไรว่าตัวเองมันอยู่เฉยไม่เป็นเลี้ยงหลานมั่งอะไรมั่งเนี่ยเลี้ยงนู่นดูนี่
ครับ อืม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 
ก็ไม่ค่อยหายดี
แต่แต่สามารถใช้ชีวิตอยู่ได้ใช่ไหมใช้ชีวิตอยู่ได้มาสองปีเลยเนาะเพราะตอนนั้นเราเป็นทั้งคอทั้งหลังเลยใช่ไหม
ได้ได้ อืม บางที ใช่
เป็นทั้งตัวเลยนะ
ตรงตรงเนี้ยแถวนี้ข้างนี้ตอนนั้นเป็นข้างนี้
ใช่ไหม อ่าอ่า
แล้วแต่ว่านี่ก็เนี่ยปวดแขนอาจจะลองยกอุ้มหลานอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืมอืมอืมใช่แต่จริงๆมันต้องมา maintain อาการสักสี่เดือนครั้ง
อืม
แต่เราอะทะลุมาได้สองปีผมยังงงเลย เก่งมากแล้ว
มันยังไงอ่ะบางทีก็คิดเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มายุ่ง
อืม เออไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวค่อย
พอดีพอดีแฟนเขาปวดก็อยากให้ดูถึงก็เนี่ย
ครับ ได้เออนี่นี่แฟน <laughs> ตอนนั้นเป็นคนมาส่ง ตอนนี้เป็นคนมารักษามาเดี๋ยวผมดูให้เนาะดีแล้วครับอืม
ใช่ ใช่ ใช่
ไอ้ที่บอกว่ากระดูกทำอะไรไม่เจ็บคือตรงไหน
คุณหมอ
อืม
ครับ
หนึ่งสอง
ได้ครับ ข้างหลัง อ๋อทุกทีเวลาเราขยับมันจะเจ็บใช่ไหม
ใช่ ใช่เมื่อก่อนไม่ได้เสียวเสียวตรงกระดูกแล้วหลังหาย
เออเออเสียวตรงกระดูก เออแต่ว่าพอเราทำกระดูกไม่ค่อยเจ็บก็จะมาโซนกล้ามเนื้อมาหนักกล้ามเนื้อมาอะไรเนาะ
ไม่ค่อยเจ็บ มากล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อมันแข็งแข็ง
เออ เออเออใช่ใช่นั่นอ่ะมัน
กล้ามเนื้อข้างๆเนื้อแต่ว่าไปทำกระดูก
มันต้อง เออดีแต่ก็แต่
แล้วเวลาทำทำอย่างนี้ทำก้มอย่างเงี้ยก็มันตึงอ่ะ
ตึงแต่ห้ามก้มบ่อยนะ
เนี่ย
เอออย่าอย่าไปก้มบ่อยถ้าก้มบ่อยมันจะดีดออกมา เนาะแต่ว่ากระดูกอะสำคัญสุดครับต้องประคองกระดูกดีๆเนาะสำคัญสุดคือกระดูกส่วนกล้ามเนื้อก็คือค่อยๆมาทำค่อยๆมาทำอืม
อืม เออ ใช่ คุณหมอเขาเขาพูดให้ฟังเหมือนกันที่คลินิกว่า
เออครับ
กล้ามเนื้อส่วนมากถ้าหนักหลังมันจะเป็นกล้ามเนื้อตึง
ใช่ใช่กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ
อ่า
แต่ถ้ากระดูกอะสำคัญสุดละแต่แต่เราก็อ่ย่าไปก้มบ่อยถ้าก้มบ่อยมันจะดีดออกมาเนาะ
ใช อืม อืมค่ะ
แต่ดีละใช้รอดมาได้สองปีแล้วเนี่ย
ก็ออกจากห้อง
<laughs> ว่างนะ
นี่
คอโอเค
ตรงตรงมาจากนี้แล้วมานี่มามาถึงนี้เลย
ขึ้นหัว โอเคแขนโอเคแล้วตรงไหนครับ
แล้วแล้วข้างข้างนี้มันจะตึง
โอเค
มีกล้ามเนื้อตึง
โอเค
เพราะที่มันรักษาตัวบอกก็ข้างนี้แหละ
อืม ใช่ใช่ตรงนี้เนาะ
ตรงนี้เนี่ยอ่ามันตึงมาจากนี้เลย
แล้วแล้วสะโพกมาไหมสะโพกขาเป็นไหม
เนี่ยตรงนี้แถวนี้มา ขามันก็ตึงเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวนี้
อืม ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ว่าเท่าไหร่
ที่ตึงเยอะๆคือข้างบนเนาะ
เพราะว่า ใช่
โอเค
มันจะตึงตรงนี้มากเลย
ได้ครับแล้วแล้วไอ้ตอนเนี้ย สเกลความตึงมันลดลงมาเหรอเหลือเหลือเท่าไหร่ ที่เรารู้สึกตอนนี้
ตอนนี้นะคะ
อ่า
ประมาณสัก ตอนที่มารักษาคุณหมอครั้งแรกเหรอคะ
เออตอนตอนนั้นเท่าไหร่แล้วตอนนี้เท่าไหร่
อ๋อประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้งค่ะ
อ๋อคือลดลงมาห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
เนี่ยแต่ว่ามันก็ยังอยู่เหมือนมันมันอยู่อยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม อืมอืมอืมใช่ใช่มาเดี๋ยวผมทำให้
อ่า เปลี่ยนเปลี่ยน
ครับเปลี่ยนเสื้อลองลุกมาดูซิคอบ่าไหล่ได้หรือยัง อืม
ไม่เบาขึ้นแล้ว
หืม
เบาขึ้นแล้ว
เบาขึ้นเนาะ
ค่ะ
ที่บ่าที่คอเนาะ
ค่ะ
สบายขึ้นเนาะแล้วเอวอ่ะเอว
สบาย เออ เหมือนกับมัน
อืม
ไม่ตึงเท่าไหร่
ไม่ตึงเท่าไหร่แล้วเนาะเออดีละอ่ะแล้วเท้าล่ะเท้าที่ชา
จาก ขามันยังเจ็บอยู่
<laughs> เดี๋ยวรอหายเจ็บก่อนก็ได้
อืม แต่รู้สึกมันเบาๆขึ้น
แต่วัน รู้สึกเบาขึ้นเนาะแล้วเดี๋ยวเลือดมันจะวิ่งได้นะ
อืม
เพราะของเดิมมันเย็นมากเลยนะเดี๋ยวเราไปสังเกตดูว่าเท้ามันจะเริ่มมีเลือดขึ้นแล้วเราไปกดเองด้วยเนาะ เออ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ลองดูถ้า เดือนหน้าจะมาก็ทักมาเนาะหรือจะเว้นไปก็ก็ค่อยสังเกตอาการดูก่อน
ค่ะ ลองดูแบบลองมา
ได้ครับ
มันยังเป็นอีกเยอะไหมข้างหลัง
อะไรนะ
มันยังเป็นอีกเยอะไหมข้างหลัง
ไม่เยอะไม่เยอะดีขึ้นเยอะละดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะแต่เราก็รู้สึกใช่ไหมว่าเบาขึ้นเนาะอืมดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะแต่เท้าอ่ะเป็นเยอะเพราะเลือดวิ่งไม่ได้
ดีขึ้นเยอะเลย อ๋อ ค่ะใช่ใช่ ค่ะ ไม่ใช่คือไม่ใช่มันมันมันเหมือนเท้าหนา
เออ เลือดวิ่งไม่ได้ที่เท้า
ๆอ๋อ เหมือนเท้าหนา
ตั้งแต่ตั้งแต่น่องเนาะตั้งแต่น่องน่องเมื่อกี้มันแน่นมากเลยเลือดวิ่งไม่ได้
ค่ะใช่
เนาะเดี๋ยวเราก็ต้องไป
เวลายกขาผิดกันทางเนี้ยทางนี้แต่ยกเบาทางนี้ยกหนัก
ใช่ เออใช่ใช่
เพราะว่าหมอก็ไม่ไม่ยกขาหมอ
อืมอืมใช่
บอกว่า ให้ยกขาสูง เพราะทางนี้จะหนักมากทางนี้
<laughs> ใช่ใช่
ปกติเหมือนกัน
แต่วันนี้น่องเราทำละน่องทำแล้วเท้าทำแล้วลองไปสังเกตดูเนาะ
ค่ะ
โอเค
โอเคที่นี่รู้สึกเบาขึ้น
เบาเนาะโอเค
เมื่อกี้นั่งเจ็บตรงนี้ตอนนี้
ใช่เมื่อกี้มันตึงมากคอเราเป็นเม็ดๆเลยครับอืมโอเค
น่าจะ ค่ะ
ของเราพอทำไปครั้งที่แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นเนาะดีดีไปเลยเหรอ
ดี
<laughs>
ไม่ดีแหละ
ไม่ปวดละ
ถ้าถ้าไม่ทำอะไรมัน
โอ้โห
ให้ให้ ให้สุภวัยเขามาหาไม่สุภวัยเขาบอกปวด
<laughs>
อ๋อ
ใช่ใช่ให
ค่อยโท้ร
ให้มาให้มารักษาก่อนก่อนที่จะไปผ่าดีกว่า
อืม
เนาะ
ที่ผ่าดีกว่าเมื่อก่อนที่จะผ่าเหมือนกันนะ
อันนี้ อันนี้ของเราทำพอหายไปสามปีแล้วก็เพิ่งมาทำครั้งที่แล้ว
ค่ะ
แล้วทำครั้งที่แล้วครั้งเดียวก็เบาเลยเหรอ
คุณหมอคุณหมอเบอร์อะไรแล้วผมเจอไปหน่อยเบอร์
ก็เบาแล้วเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ศูนย์แปดหกครับ
เอาเดี๋ยวคุณหมอบอกเบอร์เบอร์
เออ อ่ะงั้นทีนี้ก็ก็ มันเทนอาการเนาะแล้วยังไงสักสี่ห้าเดือนก็มาหนก็ได้ครับมันจะได้ไม่สะสมเยอะเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวถ้ามาเที่ยวหลังอาจจะ
อ่า
ลองดูถ้าถ้าถ้ามันหนักขึ้นอะไรอย่าง
มาพร้อมกัน
ได้ครับโอเคดีแล้วครับ
เงี้ย ก็สังเกตดูว่าก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้น
อืม
เห็นไหมขนาดสามปีมาหนน่ะทำครั้งเดียวยังดีเลยถ้าเราสักห้าหกเดือนมาหนน่ะก็ยิ่งดีเนาะไม่ต้องปล่อยทิ้งไว้เยอะมันจะได้ไม่ไม่ทรมาน
อ่า ใช่ ค่ะ ค่ะ
โอเคดีครับ